โรงเรียนราชินีเนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่โรงเรียนมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็คือ สิบ รอบค่ะอาจารย์คะ
ฮะ
นะคะ ซึ่ง เอ่อ เราก็ได้ผ่าน เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยมาเนิ่นนานนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือ
โอ้โหเยอะมาก
องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนะคะ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ท่านเนี่ยมีทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลมาก ที่จะมองว่า ในสมัยนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ชมนึกถึงเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อนนะคะว่า
อืม
เอ่อ บ้านเมืองเราเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายก็คือเรียนหนังสือค่ะ
จะมีแต่เด็กผู้ชายที่ได้เรียนหนังสือ
มีแต่เด็กผู้ชายที่เรียนหนังสือ
ฮะ
แต่สมเด็จท่านเนี่ยทรงมองว่าผู้หญิงเนี่ยคือแม่ของลูกนะคะ
อืม
แล้วก็การที่จะให้แม่ของลูกเนี่ยมีความพร้อมในด้านต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ ประชาชนคนไทยเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วก็รอบด้านยิ่งขึ้น
ครับ
อาจารย์คะในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราคิดโดย เอ่อ ใช้แนวคิดของคนสมัยปัจจุบันอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยอยากจะชวนอาจารย์ได้มอง เอ่อ พระราชดำริในการ จัดการศึกษาของพระองค์ท่าน
เออ
ท่านก็ทรงกำหนดเอาไว้เป็นคุณลักษณะเลยค่ะ ว่าให้เด็กผู้หญิงนั้นมีความรู้ทางช่างฝีมือนะคะ ให้สามารถประกอบอาชีพได้
อืม
ให้อ่านออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็สามารถที่จะเขียนให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ที่สำคัญนะคะอาจารย์คะ
อืม โอ้เรามาดูใกล้ๆเลยนะอาจารย์
ที่สำคัญคือข้อสุดท้ายค่ะ การอบรมศีลธรรมจรรยาและมารยาท
อ๋อฮะ อันนี้เป็นแนวพระราชดำริในการก่อตั้งโรงเรียน
เป็นแนวพระราชดำริในการจัดการศึกษาของโรงเรียนราชินี ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ยังคงใช้แนวนี้ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน
ครับผม
มาจนทุกวันนี้นะคะ
อืมให้
แม้ว่าการแค่อ่านออกเขียนได้จะไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงใครๆก็อ่านออกเขียนได้
ใช่
แต่ก็คงหมายถึงทักษะต่างๆในทางวิชาชีพนะคะที่
ครับผม
นักเรียนราชินีจะก้าวเข้าไปสู่ เอ่อ ภาคส่วนต่างๆของประเทศได้ในทักษะที่ตัวเองมีความถนัด
ครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดที่ล้ำไปกว่าสมัยค่ะ
ทันสมัยมากนะ แนวคิดนี้
ใน ในสมัยนั้น
หน้าพศนี้อาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นมากนะ
ค่ะอาจจะดูธรรมดา
แต่ว่าเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยที่ กุลบุตรเท่านั้นที่จะได้ไปเรียนหนังสือตามวัดหรือรัชกาลที่ห้ามีพระราชพระราชทานโรงเรียนเอกชน
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
โรงเรียนให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีโรงเรียนสตรีต้องถือว่าที่นี่เป็นโรงเรียนเอกชนสตรีโดยคนไทยแห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะค่ะ ค่ะ โดยคนไทยใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่นับโรงเรียนแหม่มโคของวัฒนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นโรงเรียนฝรั่งจัดตั้ง
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เป็นโรงเรียนที่คนไทยจัดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้อาจารย์เอในฐานะที่เป็นผู้จัดการโรงเรียนร่วมกับท่านอาจารย์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับคณะอาจารย์ทั้งหมดนะครับก็ยังยึดใน
ค่ะ
แนวพระราชดำริเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ครบถ้วนอยู่ในโรงเรียนราชินีปัจจุบันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับรายละเอียดของพระราชานุสาวรีย์ของเอ่อใช้ใช้ง่ายๆว่าสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยนะครับเอ่อพระองค์นี้เนี่ยนะครับเอ่ออาจารย์เอลองเล่าที่มาหน่อย
ค่ะ พระบรมราชินยานุสาวรีย์พระองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะอาจารย์คะ
ฮะ
นะคะโดยผู้ที่ปั้นพระรูปพระองค์นี้เนี่ยก็คือนักเรียนเก่าราชินี
ครับผม
คุณไข่มุกชูโตซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ
ฮะ เป็นศิลปินผมก็จะเรียกกันว่าพี่ไข่มุก
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่การที่นักเรียนราชินีได้ออกไปสู่สังคมนะคะในวิชาชีพต่างๆเนี่ย
ฮะ สังคมอืม ฮะ
ก็มักที่จะเป็นผู้ที่ ไปได้ถึงที่สุดของวิชาชีพนั้นๆ
ใช่
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพี่ๆเหล่านั้นเนี่ยค่ะ รักแล้วก็กลับมาโรงเรียนเสมอ
อืมฮะ
ถ้ามีโอกาสที่จะทำสิ่งใดเพื่อจะถวาย
พระเกียรติยศฮะ
สำหรับพระเกียรติยศพระองค์ท่านเนี่ยนักเรียนราชินีทุกคนจะไม่ละเลยค่ะ